สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยใน channel เล่นคนเดียวค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาอธิบายสูตรไปนะคะพลอยลืมลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายนะคะ วันนี้มาดูกันเลย โอเคค่ะ สูตรแรกนะคะ ก็จะเป็นสูตรฟูฟ่องละอองซิ่วค่ะ สูตรที่ 2 ใสดิ้งค่ะ สูตรที่ 3 ครีมพลับค่ะ สูตรที่ 4 สูตรที่ 4 อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ สูตรที่ 4พอขอดูก่อนนะคะ ฟูฟ่องละอองซิ่วอ๋อโทฟฟี่โซดา แล้วก็สูตรอะไรวะ พอขอนึกก่อนพอก็จำไม่ได้ สูตรหมากฝรั่งนะคะ แล้วก็ใครที่จะติดต่อซื้อสลามนะคะ ก็ซื้อมาได้เบอร์ 0838375161 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0638143428 ค่ะ ย้ำอีกรอบนึงนะคะ 0638143428 ค่ะพลอยต้องใกล้ๆหน้าก่อนนะ เพราะว่าพลอยถือกล้องเอง อาจจะกล้องสั่นๆเพราะพลอยก็ไม่ได้เป็นมือโปร อุ้ยกล้องสั่น บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามคุณพลอยด้วยนะ บ๊ายบาย